สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับอ่ะ สำหรับแนวทางนะครับสรุปผลวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับเด่นวิ่งรูดนะครับอ่ามาเบิ่งคำเตือนก่อนพี่น้องครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางกับมีเขามีรุดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้นะครับเด่นวิ่งรูดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้านะครับเด่นวิ่งรูดศูนย์กับเก้านะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดศูนย์นะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดศูนย์กับไปวิ่งรูดเก้าได้คือเก้าครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ วิ่งรูดศูนย์จับคู่ชุดเด่นศูนย์ เก้า หนึ่งชุดนะครับเบิ้ลก็คือศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้านะครับพี่น้องสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนี้ที่มีทุนหลายนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก้าครับเพราะว่าที่อยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีศูนย์กับเก้าได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งครับพี่น้องวิ่งรูดศูนย์ จับคู่จอเน้นไปที่ศูนย์ สามไอศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับส่วนวิ่งรูดเก้าจับคู่จอเน้นไปที่เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หกนะครับ เน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายส่วนตรงกลางพี่น้องครับศูนย์ สี่ เก้า สี่กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อกันทุนไว้นะครับ มาเบิ่งเลขเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องเลขกำลังวันหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะครับหนึ่ง สาม สี่ เจ็ดสามารถนำมาวินกันได้คือเก่าครับพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งครับ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดนะครับจับคู่นะครับพี่น้องหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สาม เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งดีๆด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับชอบกระจัดขัดกระพานนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้อง เลขเด่นวิ่งรูดศูนย์กับเก้างวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้านะครับก็คือศูนย์กับเก้านะครับก็สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก้าครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งครับ วิ่งรูดศูนย์จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับตัวกันก็คือศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ เจ็ดนะครับพี่น้องส่วนศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งครับวิ่งรูดเก้าจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดตัวกันก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด ส่วนเก้าสาม เก้าสี่นะครับ เซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับงบน้อยนะครับพี่น้อง งบน้อยหรือว่าทุนหน่อยนะพี่น้องครับมาเบิ่งตรงนี้ครับเลขเด่นงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นวิ่งรูดศูนย์กับเก้านะครับพี่น้องศูนย์กับเก้า นะครับ ตัวประกบนะครับห้ากับแปด จับคู่ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เก้าห้า เก้าแปดนะครับเซียนขอนแก่น เน้นให้ไปที่ศูนย์ห้า ศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักศูนย์ห้า เก้าห้าก็ไปที่ศูนย์แปด เก้าแปดได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นจับคู่ในไหนที่ศูนย์ห้า เก้าห้านะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับหุ้นแรกแหกมันสำหรับลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อลาวสตาร์วันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้านะครับบนแปดเจ็ดสี่ล่างเก้าหกนะครับ แปดเจ็ดสี่ล่างเก้าหกแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับบนก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับพี่น้อง สี่เจ็ดนะครับมาเจ็ดสี่นะครับพี่น้องลาวสตาร์นะครับบนส่วนล่าง เก้าหกนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่งเก้าล่างนะครับจับคู่จอดเน้นๆไปที่เก้าหกตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์นะครับสองเด้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับไปจำตามเซียนขอนแก่นนะครับสองเด้งนะครับลาวสตาร์นะครับเดี๋ยวเฮเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับเฉพาะกิจนะครับบนเก้าศูนย์เก้าล่างห้าแปดนะครับเก้าศูนย์เก้าล่างห้าแปดแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาที่ บนนะครับมาที่วิ่ง ศูนย์บนวิ่งเก้า บนนะครับ กอดข้อกันมาเด้อพี่น้องเด้อเก้าศูนย์เก้านะครับ อ่ะ แนวทางของเซียนเข้าไปที่ศูนย์เก้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อศูนย์เก้าตรงๆสำหรับสายวิ่งนะครับวิ่งเก้ามาทั้งหลัก ร้อยและก็หลักหน่วยนะครับพี่น้องครับ จับคู่จอเน้นๆมาที่ศูนย์เก้านะครับตรงๆนะครับดีใจน้ำ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องครับอ่า <coughs> มาเบิ่งกันครับน้อยมัดรวมนะครับรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี นะครับพี่น้องสำหรับรอบพิเศษพี่น้องมาเบิ่งครับ เก้าหนึ่งแปดนะครับน้อยรอบพิเศษเก้าหนึ่งแปดบนส่วนล่างเจ็ดเจ็ดนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับโอ้ลืมเบิ่งไปนะครับเฉพาะกิจกอดคอกันมาได้พี่น้องเด้อ <coughs> อ่ะ น้อยรอบพิเศษนะครับเก้าหนึ่งแปดล่างเจ็ดเจ็ดแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง เก้าบนนะครับพี่น้อง วิ่งเก้าบนจับคู่กับเลขกำลังวันเก้าหนึ่งแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เก้าหนึ่งนะครับ ไปอยู่ข้างหน้านะครับก็ถือว่าเขาเฉพาะวิ่งเก้านะครับพี่น้องน้อยรอบพิเศษนะครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับน้อยรอบปกตินะครับน้อยรอบปกติบน เก้าศูนย์หนึ่งนะครับล่างสามสี่ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องบน มาที่วิ่ง ศูนย์บน วิ่ง เก้าบนนะครับ เก้ามาหลักร้อยนะครับศูนย์มาหลักสิบนะครับ จับคู่นะครับ ไปที่เลขกำลังวันจับคู่ วินกันที่ เลขเด่นวิ่งรูดศูนย์จับคู่กับเลขกำลังวันศูนย์หนึ่งนะครับตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่งนะครับตรงๆสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นนะครับทำตามเซียนขอนแก่นบอกเดี๋ยวเฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะส่วนล่างนะครับ สามสี่มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันนะครับสามสี่ตรงๆแล้วครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับนอยรอบปกตินะครับพี่น้อง สองเด้งเด้อพี่น้องเด้อไปทำตามเซียนขอนแก่นบอกนะครับสองเด้ง รอบปกติมาปิดท้ายรายการด้วย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี บน สองแปดสี่นะครับ สองแปดสี่ล่างหนึ่งหกนะครับพี่น้อง ก็ถือว่า บ่มานะครับพี่น้อง จับคู่บ่มีนะครับพี่น้องเนาะ เด่นวิ่งรูดศูนย์กับเก้านะครับ วี ไอ พี บนสองแปดสี่ล่างหนึ่งหก หลุดนะครับพี่น้องครับ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทั้งช่องด้วยพี่น้องเด้อสำหรับ วี ไอ พี วันนี้หลุดนะครับก่อนอื่นนะครับเซียนขอนแก่นกับขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้าเดือน ห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าขออนุญาตเอาลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าก่อนที่เราสิไปเบิ่งแนวทางกันต่อครับสำหรับวันที่ สามสิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกน้อยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติ นะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันครับวันที่สามสิบ เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง หุ้น นอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับสำหรับวันที่สามสิบนะครับเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นวิ่งรูดนะครับ หกกับห้าเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกนะครับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดหกกับไปวิ่งรูดห้าได้คือเก่าครับ อ่าสำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้คือเก่าบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีหกกับห้าได้เฮเด้อพี่น้องเด้ออ่า สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับวันที่สามสิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง อ่า แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ เอาไว้เบิ่งนะครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาครับ สำหรับเด่นวิ่งรูดหกกับห้าจับคู่ชุดเด่น หก ห้า หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือหก หก ห้า ห้านะครับพี่น้อง เบิ้ลก็คือหก หก ห้า ห้านะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูดหกอ่ามาเบิ่งวิ่งรูดหกครับจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ หก แปด หก เก้า หก หนึ่ง แล้วก็หก สองนะครับ ส่วนวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องวิ่งรูดห้าจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่ง แล้วก็ห้า สองนะครับพี่น้องครับ ห้า สองด้วยพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้นะครับพี่น้องที่สี่คู่หน้าเน้นๆ แล้วก็สี่คู่ท้าย เน้นๆนะครับพี่น้อง สำหรับตรงกลางนะครับพี่น้องตรงกลางหกศูนย์ ห้าศูนย์ เอฟ ซี แท่งช่อง กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเข้ามาแล้วยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมครับเข้ามาแล้วก็ดูให้จบคลิปฟังให้จบคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อจะได้รู้เรื่องว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนด้วยครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง เลขกำลังวัน หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับก็สามารถนำมาวิ่งกันได้คือเก่าครับพี่น้องหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ อ่ะเอามาเบิ่งเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่สามสิบเดือนห้านะครับเด่นวิ่งรูดหกกับห้านะครับพี่น้อง สายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดหกนะครับนะมาจับคู่กับเลขกำลังกำลังวันใดคือเก่าครับพี่น้องวิ่งรูดหกจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก เจ็ดนะครับพี่น้องหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก เจ็ด ตัวกันก็คือหก สามกับหก เจ็ดนะพี่น้องเด้อส่วนหก หนึ่ง หก สองนะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องหก หนึ่ง หก สอง ส่วนวิ่งรูดห้านะครับพี่น้องจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ดตัวกันก็คือ ห้า สาม ห้า เจ็ดนะครับส่วนห้า หนึ่ง ห้า สองจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สามสิบเดือนห้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่ะ งบน้อยนะครับพี่น้องงบน้อยนะครับเด่นวิ่งรูด งวดประจำวันที่สามสิบเดือนห้าก็คือหกกับห้านะครับหกกับห้า ตัวประกบ สามกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อสามกับเก้า จับคู่ หก สาม หก เก้า ห้า สาม ห้า เก้านะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ หก ห้าไอ้หก เก้า ห้า เก้านะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่หก เก้า ห้า เก้า เอฟ ซี บ่มักหก เก้า ห้า เก้าก็ไปที่หก สาม ห้า สามได้คือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับวันที่สามสิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีนะครับใส่จุดเข้าไปนะครับพี่น้องอย่าลืมจุดนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีใส่จุดเข้าไปครับแล้วก็จิ้มไปตรง บี ที นะครับพี่น้องจิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับพี่น้องมันก็สิเด้งขึ้นมาหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็จิ้มไปตรงรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปโหลดพี่น้องจิ้มไปตรงรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับอ่าหลังจากนั้นมันก็สิเด้งขึ้นมา เอฟ ซี ทางช่องได้กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อ หนึ่งท่านกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้อง หนึ่งคนกดติดตามได้หนึ่งครั้งนะครับพี่น้องส่วนกดไลค์กดแชร์กดได้เบิดมือเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับกดติดตามไว้นะครับบ่เสียเงินนะครับพี่น้องเด้อบ่ได้เสียตังค์นะครับพี่น้อง กดติดตามไว้ไม่ได้เสียตังค์นะครับอ่าสำหรับเซียนขอนแก่นอัปเดตข่าวข่าวใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี กับทางช่องก็สิเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮากดติดตามไว้นะครับก็อย่าลืมก็แล้วกันครับเป็นกำลังใจครับทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สำหรับงวดประจำวันที่สามสิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ <coughs> ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับอ่านำแนวทางของเซียนขอนแก่นไปพิจารณานะครับพี่น้องอ่าก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดติดตามนะครับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพี่น้องอ่า สำหรับ คลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันกดติดตามก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและก็ เวลาเซียนขอนแก่นอัปเดตใหม่ๆก็สิเห็นก่อน หมู่นะครับพี่น้องเห็นก่อนเพื่อนเพื่อนนะครับพี่น้องท่านใดบ่ท่านกดติดตามก็อย่าลืมนะครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกัน เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้ออ่าอยู่ดีมีแห้งกันสุขูสุขคนนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง อ่าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าราตรีสวัสดิ์นะครับ